ตัวนี้ก็คือรุ่น FDL 001 นะครับ เป็นพัดลมที่พับได้นะครับ พกพาได้ง่ายๆเลย มีหลายสีให้เลือกตามนี้เลยนะครับ เราไปดูตัวจริงของเขากันเลย นี่ครับ FDL 001 พับแล้วก็จะกลมแบบนี้เลยนะครับ นี่ขนาดเล็กพกใส่กระเป๋าได้เลย นี่ครับทุกคน เขาสามารถ พับเก็บแบบนี้ได้นะครับ ปรับรูปทรงตามต้องการได้เลยนะครับ จะปรับให้เป็นทรงสูงแบบนี้นะครับ หรือจะปรับให้เป็นทรง แบบนี้ก็ได้นะครับ จะดูดลมขึ้น จะเป่าลมขึ้นตรงนี้ได้หมดเลย ปุ่มควบคุมของเขามีเพียงปุ่มเดียวครับ ง่ายๆเลยนะครับ ทุกคน กดเปิด เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับ ปรับแรงลมได้ 3 ระดับนะครับ ช่องเสียบชาร์จของเขาเป็นช่องแบบ Micro USB นะครับ ซึ่งเขาแถมสาย USB มาให้ด้วยอยู่แล้วในกล่องนะครับ ขณะที่เราเสียบชาร์จนะครับ ขณะที่ทำการเสียบชาร์จ จะมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้ครับ นี่ จะมีไฟติดขึ้นมาแบบนี้บอกให้รู้ว่ากำลังชาร์จไฟอยู่นะครับ เวลาชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วรุ่นนี้ของเขานะครับ ไฟก็จะดับลงบอกให้เรารู้นะครับว่า แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ สะดวกมากเลยนะครับ ทุกคนพกใส่กระเป๋าเสื้อได้เดินทางได้ไปเที่ยวอะไรต่างๆนะครับ ไม่เกะกะเลย ด้านล่างของเขาจะเป็นยางรองกันลื่นนะครับสำหรับไปวางบนพื้นที่ที่ต้องการนะครับ ได้หมดเลย ไปดูรุ่นต่อไปกันเลยนะครับ